สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการเรียกว่าเออสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ ก็ต้องดูเอาเนาะว่าคุณอยู่ในประเภทไหน แล้วก็ชาวราศีกันย์ท่านใดนะครับ ที่มีการเออเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ย เออหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้แต่ถ้าเกิดชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเออยังตรงอยู่เลยอะนะ อันนี้ก็แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้ ต่อไปได้เลย เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกันย์ ในอดีต เป็นยังไงบ้างเนาะที่ผ่านมา ในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ต้องทนทนกับความงี่เง่าความเสียใจของใครบางคนเนาะนะครับ คุณก็รู้สึกเหนื่อยอ่ะเหนื่อยมากๆ ไม่ว่าจะพยายามหนีไปไหนเขาเองก็ยังตามกลับมาวุ่นวายคุณอยู่ดี ฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกจะเป็นยังไงครับเป็น จะเจอปัญหายังไงก็เอา นะเพราะเขาเองเขายังนอกจากนำความรัก นอกจากมาตามบอแวร์คุณแล้วจะนำปัญหามาให้คุณด้วย คุณก็ปล่อยวาง รู้ดีทุกอย่างแล้วว่าปัญหาคืออะไร แล้วเขาเองไม่ยอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเลยในอดีตที่ผ่านมา คุณก็ได้ปล่อยวาง ความสัมพันธ์ก็ ก็อะไรก็อะไรดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วปัจจุบันล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ ปัจจุบันคือประมาณวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า นะครับ เป็นยังไงบ้าง สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาเป็นไงบ้าง คุณเองก็เบื่อเบื่อเขาเนาะ รู้สึกเบื่อในพฤติกรรมของเขาอะนะครับ บางทีช่วงนี้เขามีลับลมคมในเกิดขึ้น มันทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยก็ทำไม่ดีแล้วนะ หาหาแต่ปัญหาเพิ่มเติมมาให้ตลอดเวลาอะไรเบื่อจังเลยเนี่ย ฉันควรจะไปต่อดีไหมกับความรักครั้งนี้ คุณก็คิดเหมือนกันนะความรักครั้งนี้ สมควรไปต่อดีไหมเนี่ยนะ แต่เขาเองอะ บางทีก็มีลับลมคมในหรือมีอะไรทำอะไรพฤติกรรมลับหลังที่ไม่บอกคุณอะแต่เขาเองก็ยังไม่อยากปล่อยคุณไปเหมือนกันเนาะ แต่เพียงเรารู้สึกว่าเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะแก้ที่จะบอกปัญหาตรงนี้กับคุณ หรือไม่พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้กับคุณ ซึ่งคุณก็รู้ดีแหละ แต่คุณก็ไม่พูดอะไรก็ได้แต่คิดเก็บไว้ในใจนะครับ อืม แล้วก็บอกแล้วก็ดูเขาเล่นเล่นละครไปต้องบอกอย่างนั้น อืม เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เอามาดูเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะจ๊ะ คุณเองก็เบื่อเบื่อเนาะเบื่อเบื่อที่จะพูดเบื่อที่จะอธิบายเบื่อที่อะไรจะทุกอย่างกับเขามากๆเลยเพราะมองว่าเขาเองไม่ยอมรับฟังไม่ยอมปรับปรุงพฤติกรรมไม่ยอมแก้ไขปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับยังทำตัวเหมือนเดิมยังลากปัญหาเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่ซึ่งคุณก็รู้สึกเออก็ปล่อยวางไม่อยากเกลียดพูดแล้ว คือก็ปล่อยเออเขาจะทำก็เรื่องของเขาแล้วกันก็ก็แล้วแต่เขาละ แต่บางทีก็รู้สึกอดไม่ได้เนาะในใจเหมือนกันเพราะเขาคุณก็กลัวว่าเดี๋ยวอนาคตถ้าปล่อยไปเงี้ยไปเรื่อยอนาคตมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคุณก็มีความวิตกกังวลตรงนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วเขาล่ะคิดยังไง คิดยังไงตัวคุณเนาะตอนนี้ เขาเองก็ตามหึงหวงคุณเลยแหละเนาะว่าคุณไปมีใครคุณไปสนใจใครหรือเปล่าช่วงนี้นะเพราะเขาเขารู้สึกว่าคุณเป็นของเขาคนเดียวนะครับแล้วก็ไม่ยอมถ้าเกิดคุณจะจากเขาไปเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาเขาบอกว่าเหมือน <laughs> เหมือนแบบว่า ถึงจะมีปัญหาอยู่ก็ลากคุณลงแต่ว่าเหมือนคนมีปัญหาเขามีปัญหาเขาทำตัวแย่ๆอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปก็ลากคุณมาด้วยอ่ะก็ต้องอยู่ด้วยกันอ่ะให้อยู่อยู่ไปอย่างเงี้ยแหละนะ อืมซึ่งเขาเองไม่ยอมปรับเปลี่ยนแล้วก็ไม่ยอมทิ้งคุณไปเหมือนกันนะครับ นะค่อนข้างเหนื่อยเลยเนาะการ <laughs> อะไรเดี๋ยวมาดูอนาคตกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะว่าในอนาคต สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม จะเกิดอะไรขึ้นบ้างไพ่แบ่งเป็นสองชุดชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสามธันวาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกันบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู สิบหกถึงยี่สิบสามธันวาคมก่อนละกันเนาะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง สิบหกถึงยี่สิบสามธันวาคมชาวกันเป็นยังไงบ้างเอ่ยเหตุการณ์ก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนาะปัญหามียังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่ซึ่งคุณก็เหนื่อยเหนื่อยเนาะเบื่อจังเลยช่วงนี้ก็รู้สึกโมโหบางทีอาจจะหลุดว่าเขาหรืออารมณ์เสียใส่เขาไปด้วยเหมือนกันนะครับแต่เพียงว่าคุณรู้สึกว่าหงุดหงิดอ่ะคือช่วงนี้ฉันก็เครียดเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้ส่วนตัวแล้วอย่ามาทำให้หงุดหงิดได้ไหมคุณจะฟาดหัวฟาดหางใส่เขาเหมือนกันเนาะช่วงนี้เขาก็จะทำตัวสงบเสงี่ยมลงเหมือนกันเพราะว่าเขารู้ดีว่าคุณอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็รู้แล้วก็รู้แหละว่า เขาก็รู้แหละว่าคุณรู้ว่าเขาทำอะไรผิดมา ไปทำอะไรลับหลังคุณหรือทำอะไรผิดมาอยู่เขารู้ดีฉะนั้นเขาจะค่อนข้างฝึกเสงี่ยมเกิดเกิดขึ้นในช่วงนี้เหมือนกัน แล้วก็ระหว่างวันที่เออยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมล่ะชาวกันเป็นยังไงบ้างเนาะ ในช่วงนี้คุณก็รู้สึกเหนื่อยๆเหมือนคุณช่วงนี้ค่อนข้าง ไปทำนู่นทำนี่บางท่านเนี่ยไปเจอโปรเจกต์ใหม่ๆเจองานใหม่ๆหรือไปออกสถานที่นอกสถานที่บ่อยๆเนี่ยมันมันใช้พลังงานเยอะมากๆเลยพอพอ พอเรื่องความรักกับคนเนี้ย ไม่อยากรับฟังไม่ค่อยอยากยุ่งเบื่ออืมอารมณ์ไม่ดีใส่หงุดหงิดใส่เขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเขาเองก็รู้แหละว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะช่วงนี้ก็ทำตัวเจียมเจียมนิดนึงนะก็จะปล่อยวางคุณเกิดขึ้นแต่เพียงว่าการปล่อยวางเขาเงียบไม่ไม่ไม่สร้างเรื่องปวดไม่สร้างปัญหาไม่ทำอะไรให้คุณปวดหัวเนี่ยแต่เพียงแต่อีกอีกอีกมุมนึงเขาแอบดูคุณเหมือนกันว่าคุณไปยุ่งกับใครหรือเปล่าเนาะก็มีความหึงหวงคุณอยู่เพราะเขาเองก็ยังรู้สึกยังไม่พร้อมปล่อยอ่ะ แต่ปัญหาก็ไม่พร้อมแก้เหมือนกันนะปัญหาที่เขาหมกเอาไว้นะ ที่เขาหมกไว้มาตลอดเนี่ยก็ไม่พร้อมแก้เหมือนกัน ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า